สวัสดีครับ FPVONLY นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าตัว AKK นะครับ ซึ่ง AKK ตัวนี้นะครับ เป็นตัว Ultra Long Range นะครับ VTX นั่นเอง หรือตัวส่งสัญญาณภาพนะครับ ใครที่ใช้ตระกูล FPV อยู่นะครับผมต้องใช้ตัวนี้ครับ ใครจะเล่นปีกบินนะครับผม เครื่องบินนะครับ ตัวโดรนนะครับ หรือบางคนเดี๋ยวนี้นะครับใช้โดรนเกษตรนะครับผมในการดูภาพนำทางครับ ก็นิยมใช้ครับเจ้าตัวนี้ครับ AKK นะครับผม Ultra Long Range นะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับ Ultra Long Range VTX นะครับ นั่นหมายถึงว่าความที่จะไกลได้เนี่ยเขาก็ต้องมีกำลังส่งที่ค่อนข้างจะโอเคนะครับผมกำลังส่งเจ้าตัวนี้นะครับสำคัญมากนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับ เราจะมาดูข้างในกันครับว่าเปิดกล่องมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ FPVONLY นะครับ ขอเปิดกล่องเลยนะครับผม เมื่อเปิดออกมาครับจะเห็นเจ้าตัว VTX นะครับผมตัวนี้นะครับแหมแกะแบบนี้เลยนะฮะแบบนี้นะครับผมนี่นะครับผมจะมีพัดลมด้วยนะครับนี่คือลักษณะพิเศษของเขานะครับเห็นไหมครับจะมีพัดลมนะครับอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เชื่อมต่อกับบอร์ดนะครับบอร์ดเป็น30x30นะครับผมตรงนี้นะฮะก็จะมีปุ่มนะครับผมนี่มีปุ่มอยู่2ปุ่มตรงนี้นะครับผมเอาไว้ให้เปลี่ยนช่องนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนห้องนั่นเองนะครับ8ช่องห้องก็เยอะหน่อยนะครับผมรวมทั้งหมดน่าจะเป็นประมาณกี่ห้องเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับผมตรงนี้นะครับจะเป็นไฟบอกสถานะนะครับก็มีสถานะอะไรบ้างนะครับก็จะมีในเรื่องของนะครับกำลังส่งนะครับผมห้องนะครับแล้วก็ช่องนะครับผมนะฮะตรงนี้นะครับก็เป็นในส่วนของ ตัวเสาอากาศนะครับผมนี่เสาอากาศอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะก็เป็นในส่วนของ port นะครับที่จะต่อในส่วนของไฟนะฮะ in เข้ามานะครับผมแล้วก็วิดีโอเอาออกไปนะครับเป็นยังไงนะครับรูปร่างลักษณะของ AKK ตัวนี้ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับเล็กกระทัดรัดมากนะครับพออยู่บนมือเห็นไหมครับนะฮะแล้วก็มีการระบายความร้อนโดยใช้พัดลมด้วยตรงนี้สำคัญมากนะครับผมมาดูกันต่อนะครับ เปิดกล่องต่อมานะครับผมจะเห็นด้านในนะครับจะมีสายให้เห็นไหมครับถ้าเกิดใครที่จะต้องนะครับใช้ SMA นะครับผมเป็นเสา SMA ก็คือตัวผู้นั่นเองนะครับเสาตัวผู้สามารถตัวนี้นะครับเป็นตัวเมียเห็นไหมครับขออนุญาตนะครับผมนี่นะฮะเป็นตัวเมียแบบนี้นะครับผมนะฮะคุณสามารถหมุนได้เลยนะครับตรงนี้เป็น MMCX นะครับผมคุณสามารถใช้ตรงนี้นะครับเสียบไปกับตรงนี้ได้เลยนะครับผมเห็นไหมฮะเสียบปุ๊บมันก็ติดเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ใช้สายหรือถ้าเกิดใครก็แล้วแต่นะครับผมตรงนี้ถอดไม่ยากครับนี่ถอดออกแล้วครับคุณใช้เสาที่เป็น MMCX จะเป็นขั้ว 90 ก็ได้นะครับผมสามารถต่อตรงนี้ได้เลยผมว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวนะครับผมนี่ก็คือ AKK นะครับผมตรงนี้นะครับยังให้คู่มือนะครับแล้วก็สายไฟนะครับเมื่อกี้ที่บอกไปนะครับมาด้วยนี่ครับสายไฟคุณสามารถใช้ต่อเชื่อมกับตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่นะฮะ นะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับแล้วก็นี่คือเรามาดูกันครับว่าคู่มือเขาให้อะไรกันมาบ้างนะครับผมนี่คู่มือนะครับได้บอกเอาไว้นะครับก็คือสามารถนำเข้าครับ voltage ได้ถึง8ถึง28โวลต์เลยทีเดียวนะครับหรือตั้งแต่ 2S นะครับแล้วก็คุณก็คูณไปน่าจะ 6S เงี้ยได้นะครับผมนะฮะ6 6S เนี่ยเราก็ลองคูณนะครับผมเอานะครับผม ก็ Smart Audio นะครับผมนี่เห็นไหมครับ 3,000 มิลลิวัตต์นะครับผม นะ power นะครับผม power นะครับแหมตรงนี้นะครับเดี๋ยวอาจจะไม่ชัดนิดนึงนะครับ power นะครับไปที่ camera นะครับจ่ายไฟได้นะครับไปที่ 5 โวลต์เห็นไหมครับแล้วก็อีกอันหนึ่งครับ output นะครับได้ 250 นะครับ 500 1,000 2,000 3,000 โอ้โหถือว่าโอเคเลยนะครับได้จนถึง 3,000 มิลลิวัตต์เลยนะครับผมแจ็คก็เป็น MMCX นะครับผมแล้วก็มีเคเบิลด้วยเห็นไหมครับตรงนี้นะครับผมเป็น JST นะครับตัวเล็กเนี่ย6นี่ครับ JST 6 pin นะครับที่ให้มานะครับผมแล้วก็ความกว้างก็คือ36คูณ36นะครับหรือรูนี่คือ 30.5คูณ 30.5 ก็คือตัวรูตัวโฮนั่นเองนะครับผมแล้วก็ที่ให้มาก็น้ำหนัก 23 กรัมนะครับ VTX 1 อันนะครับแล้วก็เคเบิล1 อันนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะครับก็ชัดเจนแล้วนะครับผมนะฮะแล้วก็เห็นไหมครับตรงนี้ก็จะมีไฟออก 5 โวลต์ไปที่กล้องนะครับมีกาวนะครับเมื่อคุณเสียบนะครับ8ถึง28 โวลต์นะครับ input เข้าไปนะครับใครที่ใช้แบตนะครับก็ต่อตรงเข้าได้เลยนะครับผมนะฮะถ้าขอให้อยู่โวลต์แค่นี้นะครับผมแล้วก็เอาพูดเห็นไหมครับมีวิดีโอ in นะครับผมวิดีโอก็คือรับจากกล้องนะครับคุณต้องเสียบกล้องเข้ามาอย่างนี้มี Smart Audio นี่ใครที่ใช้Betaflight นะครับสั่งการผ่านตรงนี้นะครับก็ใช้ Smart Audio คนที่ไปใช้โดรนเกษตรแล้วอาจจะไม่ต้องใช้นะครับก็เอาออกไปสายเขียวไม่ต้องนะครับตรงนี้นะครับไฟบอกสถานะนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับในเรื่องของช่องห้องต่างๆนะครับแล้วก็มีไมโครโฟนให้ด้วยนะครับถ้าคุณต่อนะครับผมแล้วก็อันต่อมาก็คือเป็น left button อะไร button ซึ่งการใช้งานจะอยู่ที่หน้านี้นะครับผมคุณก็ต้องลองใช้ว่ากดปุ่มแบบไหนนะครับผมใช้ยังไงนะครับผมตรงนี้อยู่ในนี้นะครับถ้าเกิดจะใช้งานเราคงต้องทำคลิปอีกอันหนึ่งแต่อันนี้เราเปิดกล่องให้ดูนะครับว่าเจ้าตัว AKK นะครับผม Ultra Long Range นั้นมัน work จริงๆนะครับมันได้ไกลจริงๆนะครับผมครับก็ถือว่าเจ้าตัว AKK ตรงนี้ถือว่าโอ้โหมีวัตต์ค่อนข้างที่จะโอเคเลยครับแล้วใครนะครับที่อยากจะให้ FPVOnly นะครับได้จัดชุดเซตนะครับให้คู่นะครับรวมถึงเจ้าตัวกล้องนะครับเจ้าตัวของ antenna นะครับผมนะครับพร้อมที่จะใช้แล้วก็จอนะครับใช้กับงานอื่นๆงานหุ่นยนต์งานเกษตรนะครับผมบอกเราได้นะครับเราจัดชุดให้นะครับเรามีพวกตระกูลกล้องดีๆนะครับย้อนแสงได้นะครับรวมไปถึงกล้องราคาถูกนะครับผมก็มีนะครับผมให้เราจัดชุดนี้เราก็พร้อมนะครับผมโอเคนะครับทักมาได้ครับที่ Line @fpvonly นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ